We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas.
ใหม่นี้ก็ขอให้ทุกคนที่สอบไทยนะ ขอให้ไม่ตกเลยสักวิชา ขอให้เจอแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะสำหรับปีใหม่นี้ทิ้งสิ่งไม่ดีไป
สวัสดีครับ ก็เนื่องในโอกาสวันขึ้นปีใหม่นะครับผม ก็ขอให้ทุกคนนะครับมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ แล้วก็คิดสิ่งใดก็ให้สมปรารถนา แล้วก็อะไรที่ไม่ดีก็ขอให้ทิ้งไว้ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นี้ครับ ขอบคุณมากครับ
ปีใหม่นี้นะครับ ก็ขอให้พี่ๆน้องๆเพื่อนๆชาวราชประชาทุกคน มีแต่ความสุขตลอดปีครับ ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บก็
สวัสดีครับ ปีใหม่ปีนี้นะครับ ผมก็ขอให้ชาวราชประชาทุกคนมีความสุขสมหวังนะครับ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนา แล้วก็ขอให้ปีใหม่นี้ก็ได้ไปเที่ยวกับคนที่เรารักนะครับ เหมือนผม <laughs> ผมก็จะไปเหมือนกันครับแค่นี้นะครับสวัสดีครับ
ปีใหม่นี้เนี่ยครับก็ขอให้เพื่อนๆมีสุขภาพแข็งแรงแล้วก็คิดสิ่งใดสมปรารถนาครับ
ดีค่ะ ก็ปีใหม่แล้วก็ขอให้เอ่อพี่เพื่อนพี่ๆน้องๆชาวราชประชาทุกคนเอ่อมีความสุขมากๆแล้วก็คิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาได้เกรดสี่ทุกคนเลยค่ะขอบคุณค่ะ